ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ครับผมในคลิป
ครับ
Battle วันนี้นะครับ น้องๆถามว่าพี่ไม่ทำ Battle แล้วเหรอ มันมีวันลงนะครับนะวันพุธเสาร์วันพุธอาทิตย์และจันทร์นะครับผมนะแต่น้องๆก็รอไปก่อนดูโปรไฟล์รอไปพลางๆก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้จะเป็นการ Battle ระหว่างนะครับผม
อ่า
Dimension นะครับ ผมสาย
Dimension Police
Metal บอก
ไม่ท่านบอก
นะครับผมกับ Kagero นะครับนะน้องๆขอเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ยังไม่เป็นเกรดนะ
ฮะ
นะขอทำก่อน Vortex นะครับผมกับ
วอเทค
Pain Leser
ครับ
นะเป็นสายที่เน้นเผาโคตรโคตรนะผมยิงทุกอย่างที่ยิงได้นะครับ แม้แต่ dam ก็ยิงกันแล้ว โอเคเริ่มเลยครับผมมา
อ่ะ มา
อ่ะ
มาก่อนเลย
เปิดเปิดมาปรึบปรึบเลยโอ้โห
อืม
ปรึบเลยยังไงครับยังไงเปลี่ยนสามเปลี่ยนกี่ใบครับ
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
สาม
อืมที่เสียงหน่อยๆนี่ไม่แค่กินข้าวนะครับนั่นเอาแต่เดินเล่นนะครับผมคึกนะครับ
เดินเล่นนี่เล่นอะไรโปเกมอน
เดินเล่นโปเกมอน
ไม่ใช่
เดินเล่นอินเกต
เก่าเก่า
ไปตีเสา
ตีเสาทีบางทีนี่เสี่ยวรถชนตายมากเลย เป็นเกมที่ต้องเดินใกล้เสามากๆอินเกรส
โอเคมา
เอามา
เป่ายิงจบจบโอเคเริ่ม
โอเค
นะครับใส่ skill ไหมเลสแล้วครับและทิ้งแล้วครับผมแล้วจั่วมาครับเหมือนเดิมเลยนะครับ
แท็บแล้วแท็บแล้ว
ผ่านละ
จั่วได้การ์ดเหมือนเดิมเลย
เอาเทิร์นจั่ว
ข้างหลังนี่เป็นนิวเนต้าเหมือนเดิมกันทุกใบเลยทำไมเหมือนกันนะ
นะ
ไลท์
<laughs> เขาบังคับให้ใส่นะครับผมมันต้องเหมือนกัน
อ่ะตี
หมื่นหนึ่งโอกาสเนาะ
เช็คฮิวพลัง
อ่าตอนนี้มีเจ็ดแดมไม่ใช่
มันทอดได้ที่ไหนเล่า
พอเหรอดูว่าฮิวเผื่อเผื่อไว้ก่อนได้ถามว่าไง ride นะครับผมเป็นเกรดสองแล้วเป็นขาคู่ของเพเลเซอร์นะครับผมแล้วก็
อ่ะฮะ
counter blast หนึ่ง Gatling Claw นะครับ
ยังไงยังไงยิง
เข้า soul ไปยิงครับหลัง van กระจุกแน่นอนนะครับผม
สี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบสี่
อ่ะกาดหมื่น
ไม่มีอะไรนะครับ
อ่ะเนาะ
อืม
สแตนจัว
จัดการจั่วมาแล้วนะครับผมเล่นคิดเล่นเล่นคางเงโร่คิดถึงเพื่อนมึงว่ะ
ตีตีเจ็ดพัน
อืม
คิดถึงเพื่อนมึงเลยเห็นคางเงโร่คิดถึงเลย
ไม่แบบ
เล่นใคร
เพื่อนมันเพื่อนมัน
อ๋อ
ใครวะ
โอ้โหมีคนเดียวแหละเล่นคางเงโร่เมื่อก่อนเงาน้องบวนไงเลสนะครับผมทิ้งจ่วยไม่ได้พลาดพิงคิดถึงจริงๆไม่ได้เจอหน้านานแล้ว
เราอย่าพลาดพิงสิ เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบหก
โนกาด
ทำไมสปูกี้
เขาเรียกการ์ด
เขากักเกตสู้ไม่รู้เรื่อง
เออ ผ่านเนาะ
อ๋อ
สแตน
เออ
เออ รอเขาเรียกการ์ดเกต
ไม่กักได้ไงโดนยิงตัวเริ่มทิ้งไปเมื่อกี้ <laughs> อ่าเห็นว่าพวกกักเกตเออเจียนไม่ได้แล้วเห็นว่าอดยิงแดม
หน้าสั่นเลย โดนหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ อ่ะเก้าพัน
ไปเข้า
ปิดไป
มิดไปด้วย
เช็ค
มิดไปไหนอะ
ฮะ
มิตรชัยบัญชา
มิดตายแล้ว
ใช่ครับ
นะครับนะก็ deck อาจจะใหม่สักนิดนึงนะครับผมอาจจะให้ player เราอ่าน
ใช้เวลาอ่าน
ไฟวังพลางก่อนนะครับ
แต่คือตัว
แถมทิ้งจั่ว
โอ้ยถมหลุมถมหลุม
หลุมนี่ท่วมหมดแล้วครับไม่ได้ถม โอเคอ่ะลง
อืมตีสิบหก
สิบหกอ่ะโนกาดมา
เช็ค หนึ่งฮิวฮิวฮิว
อ่าฮิวพลัง
อืมอยู่ได้ด้วย
ได้พลังข้างครับผม เช็คอ่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ฮิวพลังแวน
นะฮิวได้ครับผม
ฮิวมาฮิวกลับไม่โกงครับ
อ่าฮะ
อันนี้หมื่นสี่
สองหมื่นสาม สองหมื่นสามครับผม
อ่ะฮิว
อืม
นะฮิวอีกแล้วฮิวมาฮิวกลับไม่โกงจริงด้วย
นี่ฮิว
อ่ะ
อ่ะเนาะ
อ่าฮะ
สแตนดอ
ก็ ฝั่งตรงข้ามก็สงวนหน้าทีนะครับไม่ลงเรียสักตัวเลยนะครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ใช้คำว่าสงวนท่าที
เหมือนครั้งที่แล้วไงเล่นสงวนท่าทีไม่มีคนเอาอะไรลงสักอย่างเลย
อืมจังหวะนี้เอาไงดีเนี่ย เราจะกักต่อไปดีไหม
แน่
แล้วแต่
ฮันแน่
แน่
ฮันแน่
มือมีมือมีตะกักตะกัก
เอาไงแล้วแต่แล้วแต่ตาตาโอ
อ่ะไปไป
แล้วแต่
เค
ศรัทธายังมี
ศรัทธายังมี
โอ้ความรัก
นะ สิบเอ็ดแวน
สองได้
เช็คครับ
หนึ่ง สอง
สองได้ไม่เอาหุ่นยนต์สองตัวโถ
เด็กนี้มันก็หุ่นยนต์ทั้งเด็กแหละ
อ๋อเหรอ
ได้มามันก็เป็นหุ่นทั้งเด็ก ไปมาไปมา
คางเอโร่บอกจะทำอะไรกินเนี่ยเผามันก็ไม่ได้
ไปมา
นะครับตัวนั้นก็เป็นตีสิบสองนะครับ
อืม
โนกาด
เช็ค หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เออ
อาตี
แต้ม เท่าไหร่
สิบยี่สิบเก้า
เท่าไหร่นะสิบเก้า
ใช่
กาดเมิน
ใช่เลย
เท่าไหร่เอ่ย
สิบแปด ยังกักอยู่นะครับผม
สีขาว อ่ะเนาะ
อ่าฮะ
ฝั่งตรงข้ามนี่แดมสะอาดมากเลยนะเพราะที่ตั้งแต่เล่นการ์ดมานี่ไม่เคยมีใคร
ครับ
แดมสะอาดเท่านี้มาก่อน
เรียกว่าโล่งเรียกว่าโล่ง
ฮะเขาลงมากันแล้วอะเหลือหมื่นเหลือหมื่นหกแล้วอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ตีแวนสิบสอง
ขอห้าพันครับ
นี่ทำไมไม่ลงอะไรเลย
โอเค ไม่ใช่สินี่ติดชื่อมันท่านบอกตีข้างเออเก้าพัน
เออตีข้างเก้าพันเออต้องติดตีข้าง
ลืมลืม
กาดไหมกาดไหมกาดไหมกาด ตายตายตาย
อ่ะสิบเอ็ดแวน
ไม่จัด
first ชี้พลังข้าง
ขี้พลังข้างนี่มีขู่
ชี้พลังข้าง
นั่นให้คืนคืนทีเดียวจุกเลยสามแดมนะครับผม
พลัง
จบแล้วนะครับเข้า turn Kagero นะครับผม เจียนนะครับหนึ่งสองนะครับเก็บฮิวให้ไวเลยนะครับสามอีกใบเอาไล่สี่เป็นคีนะครับผมเป็นฮิวสองคีหนึ่งนั่นเอง
โอ้โห นะฮะ
หาคู่ออกมาครับผมคู่ของว่าเทค
อ่าฮะอ่ะยังไงต่อ
อ๋อจะให้เขา limit break ได้เลยใช่ไหม
อืม
แม่ เป็นการวางวอร์ดที่ฝั่งตรงข้ามกวนส้นตีนเรามากเลยอ่ะ ใช้ skill ก็ลำบากด้วยนะครับ
เขาเรียกการ์ดเขาเรียกการ์ดการ์ดมือ
ไม่ไม่มันกักบอร์ดค่อนข้างดีนะแต่ว่า
นะ
ยังไม่รู้ว่ารู้กันหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า deck ค่อนข้างใหม่น่าดูเหมือนกันเพิ่งเรียกเพิ่งเล่นกันสดๆร้อนๆเลยนะครับผมอากาศนะครับที่ร้อนอ่ะ
อืม
ลงนะครับเขาหนึ่ง ยิง
มา
นะครับ
อันนี้โซ
ไม่ได้หงายมันไม่ได้แถวมัน
อ๋อแถวเดียวกัน
อืม
ตีเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่า
ตีบวกสามพันด้วยยี่สิบสามยี่สิบแปด
มันต้องบอกจาก skill มันปะ
ฮะ
มันต้องบอกจาก skill มันเองปะ อ๋อใน main phase คุณถ้า rear guard คู่แข่งตบดอกโซเออโอเคยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ พี จี พี จี
ทิ้ง มา
โชว์พลัง
เช็ค
เออ
ฮิวได้
โอเค อ่ะ มา
อ่าตีขอหมื่น
ปล่อย พลังแวน
อ่าตีขออีกหมื่นเลย
ข้างนั้นได้ trig เหรอ
ได้ได้ฮิวไง
อ๋อได้ฮิวลืมไป
อ๋อได้ฮิลใช่ไหม
ใช่
กาดหมื่น
ผ่านแล้ว
อยากให้เขายิง dam เราไม่ได้ปะล่ะเอาห้า dam ไว้ก่อนเลย <laughs> เอาเบรกครับเบรกด้วย
ครับเบรก
สรุปเล่นอะไรเนี่ยจิเกน
ฮะ เล่นอะไรไม่รู้
เล่นผิด deck ปะเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเล่นอะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะต่อ ตัวตัว
สักตัวสักตัว
ต่อหน่อยต่อหน่อยเออ สิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้สิบเจ็ดในบูทบวกเป็น สิบเก้า เอ้ยยี่สิบเก้า
ฮะ สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสองเคเตะการ์ด
ไม่ ไม่กะ
ไม่การ์ดเนาะ
ไมกาดอีกแล้ว
First check พลังแวน
จั่วหนึ่งสแตนแวนไม่ใช่
จัวหนึ่ง Second check
สองกีนะครับหนึ่ง
สอง
นะครับ
ผ่านเลย
เอาละครับการโจมตีอันยิ่งใหญ่ของคางเอโร่ได้เริ่มขึ้น
มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่ใช่
เหมือนซูเปอร์แมน
อ๋อใช้ใช้ใช้
counter blast สองนะครับเลือกฝั่งตรงข้ามเลือกอ่าเลือก
อ่ะฮะ
rear guard ฝั่งตรงข้ามสองใบ retire มีใบเดียวก็ retire ใบเดียวนะครับและยิง dam คัน trig นะครับผม
ยิงยิง โอเค ยี่สิบแปด
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
พี จี
เออ
อ่าตีขอหมื่น
หมื่น
ตีขอหมื่น
ถึงกับให้ตัวนี้กันเลยทีเดียว
อืม
มีอะไรอีกไหม
โอเค
ต้อง Destiny Draw เท่านั้นนะครับผมนะ
เออตัวไหนดีตัวไหนดีนี่นะ
แล้ว
นี่แหละ
โอเค ดูครับว่าจะ Destiny Draw ไหมนะครับ
ครับ
ย่อ
ครับผมเจ๊ง
เจ๊งนะครับ เล่นเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆ โซสองครับ บวกแหวนห้าพัน
โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
พอโซหนึ่งเนาะ
เพราะว่าแถมโยนได้ใบเดียวไง
ใช่
เราก็โซแค่หนึ่งพอ
บวกแหวนห้าพัน
ลงแวนห้าพันอ่ะ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสาม
นะไม่ไม่ได้เบรกไม่ได้เบรก
บูท
อ๋อ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม สิบเอ็ดห้าสิบหก สิบหกถอดห้ายี่สิบเอ็ดบูทบวกสองพันยี่สิบสาม
อือฮะมิด
มิดเนาะ first check second check
เอาถ้ารอดนี่ต่อไปมาวะ
ถ้ารอดนะ
ถ้ารอด
ถ้ารอด
นั่นแหละถ้ารอด
ถ้ารอด
แอดถ้ารอด
เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก
ใช่ต่ำสุดๆ โอเคเขาจะบาร์หนึ่งครับ
อ่าฮะ
ตายเลยลูกพ่อ
นี้นะ
ใช่ เอาเขาหมดจริงๆเนาะ
อืม
<laughs> มียิงก็ยิงอ่ะคิดดู
สี่
เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
โอ้ยแรงอ่ะ
ใบเดียวก็เอานะครับเพื่อเพิ่มพลังให้มันคาบเส้นนะครับ มันไม่มีตัวยิงบวกพันนั่นเอง
อืม
อาตี
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเก้า
สิบเก้าขอสิบเนาะแล้ว
ใช่
อือฮะ
ข้างเนี้ย
ขอหมื่นเหมือนกัน
ข้างละหมื่น
อ๋ออ่ะ
เอื้อ เออ
ตาย
ตายก็จบแล้วครับผมการต่อสู้ระหว่างอ่า Dimension นะเป็นสายจริงๆไม่ใช่จิเกนนะเป็นสายเมทัลบอกนะผมแต่ว่าเบรกไลท์ไม่ขึ้นนะครับโชคร้ายนิดนึงนะครับ
ดูไว้เอาไปหน่อย โอ้โห
นะครับแล้วก็อ่าคางเอโร่เป็นสาย Vortex Pain Laser นะครับ เอ่อความอ่าเรียกว่าไงดีความได้เปรียบเสียเปรียบของคู่นี้คือคางเอโร่อ่ะที่ผมจัดไว้เนี่ยมันยิงเรื่อยๆยิงจนแบบมันน่ากลัวค่อนข้างสูงเพราะว่าเดี๋ยวยิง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 นะครับทำให้ไดเมนที่ต้องมีสภาพสนามค่อนข้างเยอะจะ
ครับ
ต้องรักษาสภาพสนามค่อนข้างเยอะในการเล่นจะไม่สามารถลงเรียกาศได้เลยเพราะว่ายิงแล้วมันจะข้างๆจะเกิดเทคนะครับอย่างไอตัวที่เป็นโซ่ที่เคยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยถ้าเขาลงตรงนี้ปุ๊บโดนยิงปุ๊บมันก็ได้หงายแดมอีกนะครับ
อ่า
หรือจะมีตัวบวกพลังแต่ว่าเราไม่ใส่บวกพลังส่วนเน้นยิงนะครับผมแล้วยังยิงแดมได้อีกยิงแดมแคนทิกนะครับผมนะขนาดดักรูเลอร์ยังไม่แคนทิกเลยนะครับแต่อย่างว่าแหละอันนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวเนาะ
ครับ ใช่
ดักรูเลอร์มันใช้ได้หลายครั้งนะครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับวันนี้ก็สั้นนิดนึงนะผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด
ครับ
subscribe และฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel ผมจะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ไม่ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้นำเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของเรานะผมสวัสดีครับ